สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูตัวอย่างการสร้างบอนไซนะครับ ตัวอย่างการสร้างบอนไซ อ่าและก็มาดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเล่นบอนไซนะครับ อันนี้ก็จะเอามาให้ดูตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างนะครับในในในการสร้างเพราะว่าหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีทำบอนไซตั้งแต่ ต้นจนจบไหม อันนี้ก็จะเอาเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับว่าหลักการสร้างเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่ประมาณนี้ ต้นที่จะเอามาให้ชมในวันนี้ก็จะเป็นบอนไซของพี่สมเกียรตินะครับบอนไซที่จริงก็ ทำไมต้องมีกิ่งนู่นกิ่งนี่นะครับ เนื่องจากไม้ที่อยู่ในในดินนะครับเขาจะมีหลายกิ่งนะครับ มีกิ่ง คือมั่วไปหมดนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายกิ่งนะครับ เกินความจำเป็น เมื่อเราเอาขึ้นมาบนกระถางเนี่ยเราก็ต้องคัดให้มันเหลือกิ่งที่ ที่ดูแล้วไม่รกนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม แต่ว่าทีเนี้ยเราจะวางกิ่งยังไงให้มันสวยงามนะครับ ให้ดูแล้วสบายตา ให้ดู แบบกลมกลืนธรรมชาติที่สุดนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับ จะทำยังไงให้มันเป็นบอนไซนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะทำการ หาวัตถุดิบนะครับ การหาวัตถุดิบมาทำบอนไซนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับเช่น การขุดนะครับ การขุดนี้ก็หรือที่เรียกว่ายามาโดรินะครับ อันนี้ก็จะย่น ระยะเวลาในการสร้างนะครับ เพราะว่าเราไปขุดไม้ที่มีอายุ สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือเป็นร้อยปีนะครับ อันนี้เอามาสร้างกิ่ง อันนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ในประเทศไทยเรานะครับ หรืออีกหลายๆวิธีนะครับ ก็จะมีการขุดการตอนการชำพวกนี้นะครับ ก็ทำได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะเอามาทำทรงไหนนะครับ ก็เมื่อได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ เราก็มาอ่าเราก็ต้องเช็ครากของเขาด้วยนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับการทำรากนะครับอ่าขั้นตอนที่สามเราก็มาเลี้ยงเอาขนาดของลำต้นนะครับ เราจะทำเป็นไซส์ไหนไซส์เล็กไซส์จิ๋วไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ ไซส์กลางอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อเราได้ขนาดอ่าอาจจะเลี้ยงลงดินก็ได้นะครับ เมื่อเราได้ขนาดแล้วนะครับขนาดที่ต้องการเราก็จะมาตัดทดนะครับ ในรูปก็ตามเส้นแดงนะครับ เราทำการตัดทด ทดเสร็จนะครับ ในการตัดทดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วเราทำยังไงต่อนะครับ เรามารู้กิ่งแรกนะครับ เรียนรู้กิ่งแรกก็คือกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งเนี้ยก็จะอยู่อันดับแรกของลำต้นเลยนะครับ ถามว่า ตอนตัดเราจะตัดสูงแค่ไหน ตอนตัดทดครั้งแรกนะครับ เพื่อจะวางกิ่งหนึ่งอาจจะสูงแค่ไหน อันนี้ก็คือแล้วแต่คนนะครับ จะเล่นทรงไหนนะครับ ทรงซูโม่ กิ่งหนึ่งจะติดพื้นเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงลำต้นครับ เลี้ยงเอาลำต้น เลี้ยงลำต้นเนี้ยให้ได้ขนาด ให้ได้ขนาดสองในสามของลำต้นนะครับคือเกือบเท่าแต่ไม่เท่านะครับอันนี้คือการทดแรกนะครับ อ่านี่ครับขั้นตอนที่หกก็จะเห็นว่ามีกิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วก็ สร้างลำต้นจนครบนะครับอีกทีนะครับนี่ครับจะเห็นความแตกต่างนะครับ ทีนี้ก็ขั้นตอนที่เจ็ดเราก็จะเริ่มสร้างกิ่งสามนะครับชี้ออกไปข้างหลังนะครับ หรือเรียกว่ากิ่งหลังนะครับหรือบางคนก็เรียกว่ากิ่งสามนะครับ กิ่งนี้นะครับจะอยู่เหนือกิ่งหนึ่งกิ่งสองก็ได้นะครับหรือจะอยู่ระหว่างกิ่งหนึ่งกิ่งสองก็ได้นะครับแล้วแต่ลักษณะของไม้นะครับ ไม่ควรให้ตรงริ้วออกไปข้างหลังนะครับให้ควรให้บิดเอี้ยวมาไม่ซ้ายหรือขวานะครับทางซ้ายหรือเพื่อให้มองเข้าไปจากทางจากข้างหน้าครับจะได้เห็น กิ่งโครงกิ่งชัดเจนนะครับนี้ก็จะเริ่มทำกิ่งสี่นะครับ กิ่งสี่เนี่ย กิ่งสี่นี้ก็จะอยู่เหนือกิ่งอ่า กิ่งหลังนะครับ ก็ให้บิดมาทางกิ่งสองนะครับ แต่ไม่ให้ตรงกิ่งสองนะครับจะจะบิดมาทางกิ่งสอง ขั้นตอนที่เก้านี้ก็ เริ่มวาง กิ่งห้านะครับกิ่งห้า ก่อนที่จะปิดยอดนะครับเนี่ยพอขั้นตอนที่เก้านี้เรา เราก็จะเริ่มเห็นรายละเอียดของกิ่งต่างๆนะครับมีกิ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามหรือกิ่งหลังนะครับกิ่งสี่นะครับ กิ่งสี่นี้อยู่ฝั่งเดียวกันกับกิ่งสองนะครับให้หันมาทางฝั่งกิ่งสองแล้วก็กิ่งห้าก็คือกิ่งหน้านะครับ เนี่ยมีอยู่ห้ากิ่งนะครับแล้วก็ทำปิดยอดนะครับทำปิดยอดปิดยอดก็อันนี้ก็ ก็แล้วแต่เราก็เหลือกิ่งไว้ให้เลือกนะครับก็ทำ ทำให้มันเป็นแบบทรงเหมือนร่มครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็จะได้ทรงบอนไซตามที่เราต้องการนะครับทีนี้ เมื่อได้แบบนี้นะครับเราก็จะเอาไปใส่กระถางหรือบางคนก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปลงกระถางจริงนะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบวิธีแบบคร่าวๆอาจจะไม่ละเอียดอาจจะไม่ถูกเป๊ะๆนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้ให้ท่านที่ อยากสร้างบอนไซว่าเขาทำกันยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับโอเคครับใครสงสัยอะไรยังไงก็ เม้มสอบถามกันได้นะครับหรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับอันนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ